ยกที่หนึ่งนะคะ เพชรรุ่งชัยเพชรศรีนินสองเพชรเจอกัน ดูค่ะพี่น้องอย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา ต่อจากคู่นี้ก็ จะไปที่ ไหมแพรวาเทพธิดาแล้วก็จะไปที่คู่พิเศษเพชรองุ่นสไปร์เตรียมไว้ คู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์นะคะจะมีการประกาศผลคะแนนบนเวทีหากว่าไม่มีการนับน็อก มาลุ้นมาเชียร์กันกับพี่น้องค่ะเคยเจอกันมาแล้วแต่อะไรมันก็ไม่แน่นะคะ ต้องดูต้องชมต้องตามว่าการเตรียมพร้อมของใครมาดีกว่ากัน ดีอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่ใครจะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้ใหญ่เตี้ยทีมงานปอพรพูนยิมนี่ล้วนแล้วแต่เป็นทีมงานคุณภาพทั้งสองฝั่ง ทวีชัยวอกองมีนะคะทำหน้าที่บนเวที ยกที่120,000
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อเลยครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วครับพี่น้องจำได้วันนั้นที่นาไหทองครับ
วันนี้มาเจอกันที่นี่บุ่งแมลง
ที่สำคัญวันนี้มีการชั่งน้ำหนักนะครับ วันนี้จะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าครับ
วันนั้นกับวันนี้อาพักก่อนจ้าหนึ่งยกผ่านไป ต่อจากคู่นี้ก็ไหมแพรวากับเทพธิดาเตรียมไว้ และจะไปที่ คู่พิเศษนะคะ เพชรองุ่นกับสไปซ์ ไหมแพรวามา 5,500 ไหมแพรวามา5,500อย่าไปแย่เพิ่นเด้อ ลูกเด้ออย่าไปแย่กรรมการเพิ่นเด้อ
ไหมแพรวาเทพธิดาและก็อ๋อมแอมภูมิใจพ่อนะครับ คัตเตอร์เพชรบัญชาเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ
ไหมแพรวากับเทพธิดาเทพธิดาเก็บมาด้วยนะคะ5,500และจะไปคู่พิเศษ2คู่เพชรองุ่นกับสไปซ์ แล้วก็คำแพงกับณัฐสิทธิ์เป็นคู่พิเศษนะคะ และต่อจากนั้นจะไปอ๋อมแอมกับภูมิใจพ่อ มาคัตเตอร์เพชรบัญชา เตรียมไว้ มาต่อเงินรถบด ไก่ป่าซุปเปอร์มาร์ค เหนือมนุษย์ซุปเปอร์เจ๋งเฉียบรถบัส พีรพัฒน์เพชรคมกริบเอา เตรียมไว้
แต่อย่างเดียวบ่ทนเอาละอยู่นี่ เฮาล่องโลดหาซีเฮามา อยู่นี่ว่าทนเอาละหาซี
มาดูมาชมมาตามกับยกที่สองค่ะ เพชรรุ่งชัยเพชรศรีนิน เพชรตัดเพชรเจอกันอีกแล้ว ยกที่สองนะคะ 120,000
เอา
ดู
แล้วครับ
ใครจะแข็งใครจะแกร่งกว่ากัน
คู่นี้อาวุธหนักแรงทั้งคู่ โอ้ ใครพลาดมีโอกาสหล่นทั้งคู่นะครับ
การเตรียมพร้อมนี่ต้องดีทั้งคู่ละค่ะ รู้ว่าต้องมาเจอกันอีกนี่ต้องเตรียมพร้อมให้อย่างดีละ
วันนี้ทางด้านเพชรศรีนินก็ถือว่ามาดีตั้งแต่เต็มร้อยครับส่วนเพชรรุ่งชัยนี่ก็
ก็เต็มร้อยเหมือนกันนะผู้ใหญ่เตี้ยบอก
ผู้ใหญ่เตี้ย
มีจ่าปุ๊มีทีมงาน ร่วมกันเทรนร่วมกันบอกกันสอนสาวใจดีกับคุณพ่อด้วยคนนานา
เอาครับวันนี้อาจจะไม่เหมือน
เอายกสอง
วันนี้อาจจะไม่เหมือนวันวานครับ
อย่ากระพริบตานะพี่น้องนะ อย่ากระพริบตาเคยเจอกันมาแล้ว
เพชรศรีนินล่าสุดก็ไปน็อกบัวขาวคิตตี้มวยไทยมา
ฟอร์มดีทั้งคู่ฟอร์มดีทั้งคู่
โอ้นี้พลาดไม่ได้หลุดหลวมไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
เพชรรุ่งชัยเพชรศรีนิน
ยกสองนะครับ ทั้งคู่ก็ระวังตัวแจเลยทีเดียว ต้นนี่ต้องไม่พลาดนะครับ
โอ้โห
ดูการขยับออกอาวุธครับทางด้านเพชรรุ่งชัย สาวใจดีนาหนองคอมครับ คุณแม่สุดที่รัก
โอ้ย
เอาละครับ เตะสูงโดนจับเทครับ
ยกสองนะคะ
ซ้ายของเพชรศรีนินครับ เตะทำลายจังหวะไว้ ที่เพชรรุ่งชัย
โอ้
เอาละครับท่านผู้ชมแม่หมื่นไป120,000ครับโอ
120,000พักก่อนจ้าสองยกก่อนไป
้
โอ้มันระทึกใจทุกยกนะนี่ นี่เพิ่งยกสองนะพี่น้อง
เรียกว่าแต่ละวินาทีมีความหมายครับ คู่นี้ รักใครชอบใครว่ากันตามอัธยาศัยครับแพ้ชนะเรื่องของเกมครับ
ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่วันนี้ถือว่าอบอุ่นมากมายกับช่างนอง นัด birthday จริงๆแล้วแกก็ บอกว่าวันที่ 19 นะแต่พอดีหลานชายจะขึ้นไปชกกรุงเทพก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 15 นะคะ Happy birthday ช่างนอง อบอุ่น มีเพื่อนพ้องน้องพี่คนมวย เป็นให้การสนับสนุนกันเยอะมากๆนะคะ
ตลาดหลักทรัพย์ก็ยังชี้อยู่นะครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ เริ่มซื้อขายกันแล้วครับ
ทีมงานไหมแพรวาติดต่อด้วยทีมงานไหมแพรวา ไหมแพรวาจะเป็นคู่ต่อไปกับเทพธิดานะคะต่อจากนั้นจะเป็นพิเศษหนึ่งคือเพชรองุ่นกับสไปซ์ พิเศษสองก็คำแพงกับณัฐสิทธิ์ เราถึงจะมาเป็นอ๋อมแอมกับภูมิใจพ่อนะคะ
เอาละครับมาดูกันต่อครับแม่คู่นี้120,000ครับท่านผู้ชมครับ โอ
มาดูยกสาม
้ ใครจะเป็นเศรษฐีมาลุ้นกันต่อ
น่าจะ
นี่ครับใน ยกที่3ครึ่งทางแล้วของจริงคงได้เห็นบ้างแหละครับยกนี้ โอ้โหขึ้นกลางคอแม่นารายปั่นเสียง
โอ้ย
โอ้ เอาละครับขวา
โอ้ ยกสามยกสามเพชรนรินทร์เพชรศรีนิน
โอ้ นี่เพชรศรีนินขวาคืน
โอ้
แม่คู่นี้ต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจ
ระทึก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 
ทุกวินาที โอ้นี่ มีการ ชี้ไปชี้มาแล้วครับ เอาละครับ
120,000นั่นคือกลองกลาง
คราวก่อนไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับวันนี้มีการ
แต่วันนี้มีการชั่งน้ำหนัก
วันนี้มีการชั่งน้ำหนัก เพราะฉะนั้นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว เอาละครับแข้งซ้ายมาเพชรรุ่งชัยขยับต่อยลำตัวครับ
โอ้
เพชรศรีนิน ขยับต่อครับเพชรรุ่งชัย ซ้ายไป
โอ้
ศอก
โอ้
ซ้ายอีกท
ยโอ้ยหนักหีนัก
ซ้ายเอาละครับ
หนักหนัก
แข้งซ้ายของเพชรศรีนิน
ยก
ศอก
ยกศอก
โอ้แล้วครับนี่
โอ้ย
เททิ้ง
ระทึกใจ
โอ้
ระทึกใจ
ใช้เหลี่ยมครับหลวงพ่อเหลี่ยมมาช่วยครับ เอาละครับ มีการชี้ไปชี้มาแล้วครับตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ชี้ไปชี้มาแล้ว
เพชรรุ่งชัยแดงเพชรศรีนินน้ำเงิน
เ
เอา
อาละครับ
ไม่มีถอยไม่มีถอย
ซ้ายไป
บุกบุกบุกลุย
ซ้าย เอาละครับ
ลุยเข้าไป
เพชรลุงชัยเป็นฝ่ายแดงเพชรลุงชัยเป็นฝ่ายแดงเอาซ้ายไป
เอา เอา
เอาละครับ
โอ้โห
เอาแข้งซ้าย
โอ้โห แลกกันแล้ว แลกกันแล้วพี่น้อง
เอา
แลกแล้ว
ใครดีใครอยู่ครับ ใครดีใครได้ครับ
เอาเล ยเอาเลย
ใครดีใครได้ครับ
เอาเลย
แม่ต้องบอกว่าตื่นเต้นเร้าใจ
แลกแล้ว
ต่างคนต่างมีดี
แลกแล้ว
ต่างคนต่างมีดี
เพชรรุ่งชัยเพชรศรีนินเพชรรุ่งชัยเพชรศรีนิน
เอาละครับเอาละครับ
เอา อย่าโผล่อย่าโผล่
เอาละครับ วันนี้อาจจะไม่ใช่วันวาน
อ้าว
ดูครับ
ใครจะเก่งใครจะแข็งกว่ากัน
เอา วันนี้ มาแล้วมาแล้วแข้งซ้าย
เอาละครับ แลกแล้ว
เอาละครับ
แลกแล้ว
เอาเพชรศรีนิน โอ้ เพชรรุ่งชัยครับ
โอ้
โอ
โอ้
้
โห ช็อตเด็ดอีกแล้วครับท่าน
110,000
เอาช่างน้องช่างน้อง
120,000ครับโอ
ช่างน้องครับ
้
เอาช่างน้องช่างน้องขึ้นมอบเงิน120,000ด้วยค่ะ เชิญเชิญเชิญช่างน้อง โอ้ย ช็อตนี้ช็อตนี้อีกแล้วพี่น้อง เอามอบให้กับผู้ชนะเลยค่ะช่างน้อง โอ้ 120,000 120,000
อ้าว เป็นมาลัยที่มีมูลค่าถึง 120,000 ครับ เข็มขัดแชมป์ของ
แล้วก็เรียนเชิญท่านนายกวิทูลสำราญ
เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญนะคะ
ท่านนายก และก็ท่านสจอุทิศขึ้นมอบเกียรติบัตรด้วยครับ เชิญครับทั้งสองท่านครับเร็วไวครับ
ครับเชิญค่ะ
โอ้เหมือนเดิมครับเพชรศรีนิน คลายของเก่าเลยครับ โอ้
เรียนเชิญท่านอาจารย์หมอด้วยนะคะท่านนายแพทย์วีรชนค่ะ
กำลังมาดีๆครับเพชรศรีนิน
เรียนเชิญด้วยนะคะท่านนายแพทย์วีรชนค่ะ
เรียนเชิญครับ
เป็นบันทึกภาพร่วมกันมอบเกียรติบัตร เรียนเชิญค่ะท่านนายกวิทูลสำราญท่านสจ
ท่านนายกวิทูล มาครับ
อุทิศคำเชิดเสียออยค่ะ
มาครับมาครับ
เชิญเชิญเชิญค่ะ
มาครับเข็มขัดมามอบเกียรติบัตรครับ
ให้กำลัง
ไม่มีการประกาศคะแนนครับคู่นี้
โอ้ โห แชมป์ของ
ย้ำแค้นไปอีกครั้งครับเพชรรุ่งชัย
มา
ยก3นะครับ ย้ำแค้นเหมือนเดิมครับโอ้ เพชรศรีนินยังล้างตาไม่ได้อ้าวอาจจะมีครั้งที่3นะครับ โปรโมเตอร์ท่านใดจะ